สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับจิ๊บอนุตมาอมรวิวัฒน์นะคะกับรายการคนรู้จริงรายการคนรู้จริงที่นำคนที่รู้ชัดรู้จริงมาคุยทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมแล้วก็การเมืองตอนนี้นะคะก็มีการพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปอยู่ว่าก็ยังคงเดินหน้าต่อไปในการปฏิรูปแล้วก็จะมีการเลือกตั้งหรือเปล่านะคะภายใน ปีหน้าในปี 2559 ที่ใกล้จะถึงนี้แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้ก็มีการพูดถึงการที่ทางสนช.แล้วก็สปช.เนี่ยมีการแต่งตั้งญาติแล้วก็ผู้ใกล้ชิดเข้ามาทำงานเป็นผู้ช่วยแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในตำแหน่งของสนช.ด้วยกันสังคมก็มองว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือไม่นะคะบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมายแต่ความเหมาะสมนั้นมีหรือเปล่านะคะวันนี้เรามีแขกผู้มีเกียรติของเราค่ะมาพูดคุยกับรายการของเราเช่นเคยเรามาพบกับแขกผู้มีเกียรติของเราเลยดีกว่านะคะวันนี้เรามีอดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยแล้วก็ยังดำรงตำแหน่งรองโฆษกพรรคเพื่อไทยด้วยมาพบกับแขกของเราเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะพี่จิรายุห่วงทรัพย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณเจี๊ยบครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับไม่ได้เจอกันตั้งนานนะฮะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
<laughs> ค่ะวันนี้ก็ยินดีนะคะที่พี่จิรายุห่วงทรัพย์มาพูดคุยกับ
ครับ ครับ
รายการคนรู้จริงของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะจริงๆแล้วไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับก็ยังคงอยู่ในพื้นที่เขตคลองสามวาที่บ้านในกรุงเทพมหานครอยู่ครับ
ค่ะวันนี้ก็มีหลายๆเรื่องนะคะที่อยากจะมาพูดคุยแล้วก็สอบถามความเห็นของพี่จิรายุห่วงทรัพย์ว่ามีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเป็นอย่างไรโดยเฉพาะสถานการณ์ในการเมืองปัจจุบันแล้วก็โดยเฉพาะข่าวที่บอกว่ามีทางสนช.สภานิติบัญญัติได้มีการแต่งตั้งญาติใกล้ชิดนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ ครับ
ลูกสาวลูกชายลูกสะใภ้เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญหรือว่าที่ปรึกษาทางการเมืองบ้างก็บอกว่ามันไม่เหมาะสมแต่จริงๆมันไม่ผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่ผิดระเบียบ
ใช่แต่ว่าพี่จิรายุมองเรื่องนี้ยังไงอะคะ
คืองี้ผมยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ฟังก่อนนะฮะหลายท่านอาจจะไม่รู้ว่ากระบวนการที่เขาตั้งที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยตั้งเอาไว้ทำไมอย่างไร ย้อนความหน่อยนะครับคุณอนุตมาท่านผู้ชมครับสมัยผมเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยนะฮะคนเป็นผู้แทนราษฎรหนึ่งคนเนี่ย
ค่ะ
สมมติว่าถ้าเกิดผมเป็นผู้แทนจากจังหวัดเชียงรายหรือว่าจากจังหวัดปัตตานี
ค่ะ
จะต้องขึ้นมาประชุมที่ รัฐสภาก็ดีหรือประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานอื่นๆกรรมาธิการอะไรก็ดีเนี่ยนะฮะ มันจะต้องมีความรู้หลากหลาย แต่ถามว่าตัวแทนผู้แทนราษฎรเนี่ยมันแยกแยะสาขาอาชีพได้ไหม
อืม
ท่านจะเห็นได้ว่าผู้แทนราษฎรหลายท่านเนี่ยบางท่านก็เป็นหมอ
ค่ะ
มีตั้งแต่หมอสัตวแพทย์หมอผ่าตัดหมอสูตินารีเวชหมอทำศัลยกรรมก็สุดแท้แล้วแต่
อ๋อ อ๋อค่ะ
สสหลายท่านก็มาจากปราชญ์ชาวบ้านนะมาจากพ่อค้านักธุรกิจมาจากชาวบ้านสามัญชนคนธรรมดาเยอะแยะมากมาย แน่นอนครับองค์ความรู้เนี่ยคงไม่ได้ร้อยรอบตัว นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณต้องตั้งผู้ชำนาญการ
อ๋อค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นผมเนี่ยเป็นผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร ผมอาจจะโชคดีกว่าผู้แทนหลายท่านตรงที่ว่ามาจากสื่อสารมวลชนเก่า
ค่ะ
จบปริญญาโททางด้านวารสารศาสตร์สื่อสารมวลชน แล้วก็ทำข่าวมา 10-20 ปีอาจจะพอมีความรู้หลากหลายมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลเหมือนคำโบราณว่านะครับยกตัวอย่างเช่น ผมเข้าไปเป็นกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมสิทธิมนุษยชนตอนเป็นผู้แทนราษฎรนะฮะ คณะกรรมาธิการเนี่ยพูดเรื่องกฎหมายหมดเลยนะฮะ ผมไม่ได้จบกฎหมายมาเพราะฉะนั้นผมก็ต้องใฝ่รู้ด้วยวิธีการต่างๆเช่นอาจารย์กูบ้างละ Google บ้างละหรืออ่านหนังสือบ้างละหรือหาผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นๆมาเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นผมหานักกฎหมายที่เป็นรุ่นพี่ที่เขาทำงานเป็นทนายความอะไรก็แล้วแต่ก็ตั้งเป็นที่ปรึกษาไป เขาจะกินเงินเดือนเขาจะได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์ก็สุดแท้แล้วแต่เขาในการทำหน้าที่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับผู้แทนราษฎรมาจากการเลือกตั้งของประชาชนจำต้องมีคนที่ทำงานช่วยเหลือรอบๆตัว
อ๋อค่ะ
เช่นที่ปรึกษาผู้ชำนาญการพิเศษ นะฮะซึ่งก็ว่ากันไปตามตำแหน่ง ถามว่าตอนนั้นเนี่ยตอนเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยผมจำความไม่ได้ว่ามีใครตั้งลูกตั้งภรรยาเข้ามาเป็นที่ปรึกษาหรือไม่
ค่ะ
แต่ตัวผมก็ไม่ได้คนดีเด่อะไรกว่าคนอื่นนะครับผมก็ไม่ได้ตั้งภรรยาหรือบุตรเพราะบุตรก็ยังเล็กภรรยาก็ต้องเลี้ยงลูกก็ไม่มีเหตุมีผลจะต้องมาช่วยงานในเรื่องของรัฐสภา ผมก็ตั้งคนที่เกี่ยวข้องเช่น คนในพื้นที่ที่เขามีความรู้ผมก็ตั้งอาจารย์ท่านหนึ่งจบปริญญาโทมาเป็นผู้ชำนาญการ
อืมค่ะ
ถามความรู้เขาบางเรื่องที่เราไม่รู้
อืมใช่ค่ะ
ก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยคำว่าสภาผัวสภาเมียที่คนดีทั้งหลายแหล่ได้ตำหนิติฉินไปเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
เลือกตั้งผู้แทนราษฎรแล้วผมเป็นสสแล้ว สมมุติว่าถ้าไปแก้ไขกฎหมายบอกว่าสวเนี่ย มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด ที่เราเป็นปัญหากันอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะเที่ยง
เดี๋ยวเอาภรรยาไปลงสวสามีเป็นสสเวลายกมือก็ผัดกันเกาหลังนอนคุยกัน
ค่ะ
ทั้งที่เรื่องยังมาไม่ถึงยังไม่ทันนอนก็เตรียมตัวจะฝันร้ายอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะพวกท่านก็ด่าว่าสภาผัวสภาเมียดูจากการประชุมสภาเนี่ยนะโอ้โหรายงานเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ใช่มีหลายๆครั้งเลยค่ะ
ย้อนความกลับไปเนี่ยนะตั้งแต่สมัยพระเทพหรือว่าพระสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย ประชุมร่วมกันในการแก้ไขมาตรา 5เนี่ยท่านผู้ชมครับเรื่องที่มาของสวเกี่ยวคุณสมบัติไม่ต้องห้ามเนี่ยนะ ก็ปรากฏว่าใช้เวลา หารือเยอะแยะมากมายแล้วก็อภิปรายถึงขนาดบอกว่ากรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญนี่ไร้ยางอายอันนี้เป็นคำพูดของคุณสุเทพเทือกสุบรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพรรคประชาธิปัตย์นะฮะอภิปรายบอกว่าการแก้ไขมาตรา
อืมค่ะ
5 โดยบอกว่าให้บุพการีคู่สมรสของผู้ดำรงตำแหน่งทางด้านการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองที่ไม่ถึง 5 ปีมาลงสมัครสวได้ ถือว่ามีเล่ห์เหลี่ยมมีเจตนาไม่บริสุทธิ์มีผลประโยชน์แอบแฝง
อืมค่ะ
อันนี้ก็ว่ากันไปตอนนั้นนะ
คือเขาไม่ให้แก้
แต่สุดท้ายแล้ว คือไม่ยอมให้แก้
ให้แก้ไหมคะ ค่ะ
นะครับทั้งที่ผู้แทนราษฎรเนี่ยไปร่วมลงแก้ไข ที่มาสวถามผมเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
อืมค่ะ
คือหมายถึงผมไปมีประโยชน์ทับซ้อนอะไรกับคุณด้วยแล้ว ผมถามว่าถ้าเกิดยกตัวอย่างถ้าท่านเป็นทหาร ท่านมีหน้าที่รบ ผมก็เหมือนกันผมเป็นฝ่ายนิติบัญญัติมีหน้าที่ออกกฎหมายพอผมไปล้มท่านบอกผมผิด หรือผมไปแก้กฎหมายซึ่งมันก็ปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาผิดอย่างนี้ก็มีปัญหา
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นย้อนความกลับมาในปัจจุบันนี้ครับ ตัวบทกฎหมายไม่ได้เขียนไว้นะ ว่าที่ปรึกษาผู้ชำนาญการเนี่ยห้ามลูกหรือเมีย
อ่าใช่ไม่มีค่ะ
แต่มันมีแต่ต้องจบปริญญาตรี
ค่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดผู้ชำนาญการต้องจบปริญญาโท ที่ปรึกษาต้องจบปริญญาตรีเป็นอย่างน้อย
ค่ะ
ไม่จำกัดว่าจะมาจากปริญญาตรีสาขาอะไรก็แล้วแต่ แต่ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าสะเทือนสภานิติบัญญัติแห่งชาติพอสมควร
อ๋อ ค่ะ
ย้อนความอีกนิดเดียวนะฮะท่านผู้ชมครับสภานิติบัญญัติแห่งชาติตั้งมาจากคสช.ชัดเจนอยู่แล้ว เมื่อตั้งสนช.หรือสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีหน้าที่ทำหน้าที่เหมือนสวสส
อ่าทำหน้าที่แทนสส
แล้วก็ไปตั้งเพิ่มอีกอันนึงก็คือสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ค่ะ
ก็คือสปช.ตอนนี้เนี่ยเรากำลังดูเรื่องของสนช.ว่าเขาไปตั้งลูกเมียภรรยาดีไม่ตั้งลูกเมียติดมาหรืออะไรยังไงก็สุดท้ายแล้วแต่ท่านเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าบางคนเนี่ยไม่ได้จบปริญญาตรี
อ๋อค่ะ
สองบางคนเนี่ยมีชื่อเป็นที่ปรึกษาผู้ชำนาญการแต่ยังเรียนอยู่ในเมืองนอก
ค่ะ อ่าใช่มีค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น สาม บางคนตั้งภรรยาขึ้นมา1คน ภรรยา1คนมีตำแหน่ง3ตำแหน่ง
อ๋อมันทำได้เหรอคะอย่างนี้
ก็นี่ไงฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีคำถามต่อสังคมว่าไม่กล้าว่าท่านหรอกครับว่ามันควรหรือไม่ควรอย่างไร
อืม
แต่เมื่อท่านไปถมน้ำลายรดฟ้าเมื่อไหร่มันเข้าหน้าท่านเองเสมอๆเพราะฉะนั้นการแต่งตั้งนี้เนี่ย
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับที่ชมอยู่นี้มันเป็นเรื่องของสนช.นะฮะสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่ไปโหวตถอดถอนท่านนายกยิ่งลักษณ์แล้วก็ไม่โหวตถอดถอนท่านสมศักดิ์ท่านนิคม
ค่ะ
และสัปดาห์ถัดไปอาจจะกำลังโหวตถอดถอน สมาชิกวุฒิสภาอดีต38คนที่แก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งที่เป็นหน้าที่และเดือนถัดไปก็จะมาโหวตบอกพวกผมเนี่ยไปแก้กฎหมาย
อืม
นี่ขนาดเข้าตามตรอกออกตามประตูนะครับ
ใช่ค่ะเพราะจริงๆสสเนี่ยก็มีหน้าที่อยู่แล้วที่จะต้องเป็นการแก้ไขกฎหมายให้พี่น้องประชาชนแต่กลับทำให้การแก้ไขกฎหมายเนี่ย พลิกเป็นอีกด้านหนึ่งเลย
คือเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยจะแก้ที่มาสวเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าถ้าปล่อยเลือกตั้งแล้วเนี่ยถ้าคิดสัดส่วนทั้งประเทศแล้วคนเลือกตั้งแล้วจะได้สสวที่มี รากฐานมาจากฝ่ายการเมืองของพรรคนั้นๆเอาแล้วไม่คิดกลับกันบ้างครับถ้าเกิดเลือกตั้งไปแล้วไปได้ทางภาคใต้เยอะเกินครึ่ง
ค่ะ อ่าใช่
อ่ะแล้วยังไงนะฮะสวก็มีกฎหมายชัดเจนท่านผู้ชมครับว่าไม่ได้สังกัดพรรคอยู่แล้ว ไม่ได้มีการไปเดินหาเสียงอะไรแบบพรรคการเมืองอะไรมากมายอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ท่านยังไม่นอนเลยท่านฝันร้ายแล้วอะ และที่สำคัญพวกผมเนี่ยนะ เป็นสมาชิกผู้แทนราษฎร มีคนเข้าชื่อเสนอยติบอกว่าจะขอแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่าที่มาสวเนี่ยมันมาแบบแต่งตั้งครึ่งหนึ่ง
อืม
เลือกตั้งครึ่งหนึ่งเอาละเมื่อมันเป็นเช่นนี้เนี่ยก็เอามาเป็นเลือกตั้งทั้งคู่เลยได้ไหม
ค่ะ
ผมในฐานะผู้แทนราษฎรท่านผู้ชมครับผมก็มีสิทธิ์เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ถ้าผมไม่เห็นด้วยผมก็ไม่ผิดเหรอฮะ และถ้าเกิดผมเห็นด้วยผมผิดเหรอฮะ คือไม่ว่าจะออกหัวออกก้อยการเป็นผู้แทนราษฎรผิดหมด ต่อไปนี้นะครับสภาสมัยหน้าไม่ว่าท่านจะเป็นสภาของคนดีท่านจะเขียนที่มาของผู้แทนราษฎร250ท่านหรืออะไรยังไง มันจะเป็นปัญหาบรรทัดฐานที่แย่มากเลยนะครับ ต่อไปนี้ใครแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญก็ดี หรือแก้กฎหมายอะไรก็แล้วแต่ไปร้องศาลไปร้องปปช.บอกอ้าวเฮ้ยนี่เจตนา
อ่าค่ะล้มล้างการปกครอง
คือ ผมก็ไม่เข้าใจว่าการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยท่านผู้ชมครับโดยการแก้ที่มาวุฒิสภาให้มาจากการเลือกตั้ง
นั่นน่ะสิคะ
มันล้มล้างการปกครองตรงไหน
นั่นน่ะสิคะมันคล้ายๆกับมีการย้อนแย้งกันมากกว่าเพราะว่าสว โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยมันมาจากการ
ครับ
คัดสรรหรือว่าลากตั้งเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยหรือเปล่าก็เป็นคำถามที่ค้างคาใจของสังคมเหมือนกัน
ประเด็นต่อมาครับก็คือว่า เมื่อผู้แทนราษฎรอย่างผมเห็นด้วยมีคนเสนอในที่ประชุมเรานั่งประชุมกัน500ท่านมีคนเสนอบอกว่านี่นะครับเราเห็นว่ามันน่าจะแก้ครับผมมันก็ดีนะแต่ว่าแก้อย่างไร เดี๋ยวเราไปว่าต่อในวาระ2 3ผมก็เห็นด้วยผมก็ลงมติวาระที่1เห็นด้วยน่าจะแก้นี่คือหลักการนะครับ พอหลังจากนั้นก็ไปตั้งกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ในมาตราต่างๆก็ว่ากันไป ก็ฟังดูกรรมาธิการแก้กันมาเรียบร้อยปุ๊บเอากลับเข้ามาในรัฐสภาอภิปรายร่วมกันผมก็อภิปรายเป็นวรรคเป็นเวรนะครับผมไม่เห็นด้วยอย่างโน้นอย่างนี้ผมเห็นด้วยในประเด็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นแก้ที่มาสวควรจะต้องเป็นอย่างนี้หาหลักการเหตุผลเอาผู้ชำนาญการของผมที่ปรึกษามานั่งคุยกันแล้วก็นำเสนอข้อมูลอภิปรายในรัฐสภา
ค่ะพี่
Parliament แปลว่าที่พูดนะฮะไอ้ประเภทพูดริมถนนเนี่ยฝรั่งมังค่าก็ถึงจัดไฮปาร์ค อย่างอังกฤษลอนดอนเขาก็มีไฮปาร์คคือกลับไปพูดในสภาเถอะจะชี้หน้าด่าพ่อกันหรืออะไรยังไงก็สุดแท้แล้วแต่มันยังอยู่ในรัฐสภา
ค่ะ
สุดท้ายปลายทางแล้ว ผมก็มีความเห็นว่า วาระสองเนี่ยเมื่อแก้รายมาตราแล้วเนี่ยเห็นด้วย ก็ยกมือผ่านวาระสองโดยผมมีเหตุผล1 2 3 4 5ซึ่งอาจจะแตกต่างจากผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาที่ได้อภิปรายกันไปเสียด้วยซ้ำ
อืมค่ะ
ผมถอดความของผมวันที่ผมต้องไปยื่นชี้แจงกับปปชเนี่ยนะ ผมก็อธิบายว่าผมได้อภิปรายว่าเนี่ย ที่มาวุฒิสภาจะได้ยึดโยงกับประชาชน ผมถามว่าสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานครเนี่ยทำไมมีเพียงแค่หนึ่งคน
สวของกรุงเทพ
หนึ่งคนคือคุณรสนาโตสิตกูลเป็นผู้แทนวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
แถวบ้านผมก็ไม่เคยเห็นท่านนะฮะแต่ก็ไม่ผิดเพราะหนึ่งคนดูคนเกือบ10
ค่ะ
ล้านคน
ในกรุงเทพค่ะ
แต่ผมถามว่าแล้วถ้าเกิดแก้ให้200 กว่าท่านเนี่ยมาเป็นตัวแทนในการกลั่นกรองกฎหมายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผู้แทนราษฎรผิด ผมจึงถามกลับไปครับว่าวันนี้เนี่ย มันเหมือนเรากำลังเลี้ยงเด็กครับ เราเลี้ยงเด็กตัวเล็กๆหรือเป็นครูบาอาจารย์สอนเด็กเนี่ย เรารู้เลยเราจะสอนวิชาหรือ อวิชา
อืม
ถ้าเราสอนวิชาเรารู้เด็กคนนี้โตไปจะต้องเป็นหมอเป็นนักบินเป็นแพทย์เป็นอะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าเราสอนอวิชาไอ้นี่ต้องมนต์ดำแน่นอนเหมือนการร่างรัฐธรรมนูญครับคุณจิ๊บครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณร่างรัฐธรรมนูญด้วยวิธีการออกมาแบบนี้มันเห็นปลายทางเลยเช่นที่มาสวมาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
เลิกเอามาแบบลากตั้งทั้งหมด
200คน
200แม้อาจารย์บวรศักดิ์ซึ่งอาจารย์ปื๊ดเนี่ยเป็นอาจารย์ของผมนะผมก็ไปเรียนที่สถาบันพระปกเกล้าเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ไม่เห็นด้วยกับท่านนะครับเพราะท่านผ่าน 40 รัฐธรรมนูญฉบับ 40มา
ท่านเป็นคนร่างเองด้วยหรือเปล่า 40ค่ะ
ก็นั่นเดียวฮะ ถ้าจะอธิบายบอกว่ามาจากตัวแทนต่างๆมากมายเอาแล้วผมมั่นใจได้ยังไงล่ะครับว่าตัวแทนต่างๆนั้น ชอบด้วยการเลือกของประชาชนแล้ว มันก็เหมือนกับกรณีที่ผ่านมาคน7คนแต่งตั้งโน่นนี่นั่นนะ คือผลักภาระให้ประชาชนไปสิครับเวลาด่าก็ด่าประชาชนประชาชนจะโง่ก็ให้โง่เลือกคนที่เขาคิดว่าเขามั่นใจเข้ามา ถึงเวลาผ่านไป4 ปีก็เปลี่ยนใหม่ มันแปลกตรงไหนครับเพราะฉะนั้นการมีที่มาของสวเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ดีกว่าสวลากตั้งอยู่แล้ว ผมถามว่ากลับขั้วกันถ้าอนาคตการเมืองเป็นอย่างง้นอย่างนี้พรรคประชาธิปัตย์โอ้ number one เลยสุดยอด สุดติ่งกระดิ่งแมวคนกดไลค์ให้หมดเลือกมาเอ้าแล้วผมถามอย่างนี้คุณไม่ครอบสภาเหรอครับ
ก็เราก็ใช้คำพูดได้เหมือนกันว่า
ถูกไหม
ประชาธิปัตย์เป็นเผด็จการรัฐสภา
เห็นไหม
มันก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีถูกไหมคะ
คือผมว่ามันบิดเบี้ยวไปหมดนะครับคุณจิ๊บท่านผู้ชมครับเพราะว่าอนาคตเนี่ยการเมืองมันจะวุ่นวายมากขึ้น
ค่ะ
แล้วผมก็เชื่อว่าการที่มาจากนายกที่มาจากคนนอกเนี่ยนะฮะ
อันนี้ก็อีกประเด็นค่ะ
ปี 34ก็มีประเด็นอยู่แล้วท่านพลเอกสุจินดาคราประยูรอดีตนายกก็บอกว่าฉันไม่อยากรับตำแหน่งฉันไม่รับตำแหน่งถึงเวลาท่านมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็โดนพลตรีจำลองศรีเมืองขับไล่เป็นพฤษภาธมิฬแก้กฎหมายกันจน36
ค่ะ ใช่
37 38 39 40ประกาศใช้
ค่ะ
อ้าวแล้วมัน เหมือนหนังนะครับบางทีเรายังไม่ดูตอนจบเราก็รู้แล้วว่าตำรวจจะมาจับคนร้ายตอนจบอ่ะ เห็นไหมนี่ก็คือปัญหา
อืม คือมันเป็นคล้ายๆกับพล็อตเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตแล้วในอนาคตเราก็สามารถมองเห็นเหตุการณ์ได้เลยว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถจะเกิดเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นก็ได้ถูกไหมคะ
ครับ คือ2ประเด็นนะครับถ้าพูดถึงประเด็นที่มาสว กับประเด็นนายกที่มาจากการ คนนอกโดยไม่ต้องเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยนะมันก็ย้อนยุคอะครับ คือมันผ่านเรื่องนี้มา 20 ปีแล้วนะฮะผมว่าถ้าวันหนึ่งเอายกตัวอย่างเช่นบ้านเมืองเกิดวิกฤตการณ์ขึ้นมาเนี่ยท่านบอกว่าพรรคบางพรรคการเมืองคนงี่เง่าเต่าตุนบางคนชอบใช้คำว่านายกมาตรา 7นะฮะ นายกมาตรา 7ท่านบอกว่าเขียนระบุเรื่องของที่มานายกเมื่อเกิดวิกฤตการณ์ทางด้านการเมือง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆในกอเหาะเหินเดินอากาศแล้วมานั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหาไม่ได้ แต่เป็นคนที่มาโดยสสโหวตในสภาเหมือนกัน แต่ถ้าอย่าลืมนะครับสมมุติว่าที่ผ่านมาจะโหวตผู้แทนราษฎร ทั้งหมดจะโหวตคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยคนนั้นต้องมีคุณสมบัติคือต้องเป็นผู้แทนราษฎร แต่ตอนนี้ไม่ต้องไง สมมุติว่าวันหนึ่งมีใครเสนอชื่อในกอขึ้นมา แล้วก็ไปล็อบบี้เสียงในสภา ที่ผ่านมายังทำกันได้เลยจำได้ไหมฮะพลังประชาชนก็แตกเป็นเสี่ยงคุณอภิสิทธิ์จะเป็นนายกได้โดยไม่ต้องมีเสียงเกินครึ่ง
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
คือมันเห็นภาพมันเห็นทางเดินอยู่ไงครับถ้าไม่มีโมเดลอภิสิทธิ์โมเดล มันจะนึกภาพไม่ออกท่านผู้ชมนึกออกไหมฮะพอมีคุณอภิสิทธิ์โมเดลพลังประชาชนยังถูกตีออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งไปยกมือโหวตในสภาแล้วยกนิ้วให้คุณ
ค่ะ อภิสิทธิ์
อภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ใช่
ทั้งที่ประชาธิปัตย์ปี 50 23 ธันวา 50 คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกหรือเปล่าล่ะครับ ก็ไม่ได้เป็น แล้วก็เป็นผู้นำในการตั้งรัฐบาลหรือเปล่าครับก็ไม่ได้คะแนนเสียงก็ไม่ได้มากกว่าพลังประชาชน แต่พอไปหั่นพลังประชาชนศาลรัฐธรรมนูญยุบพลังประชาชนปุ๊บตั้งภูมิใจไทยภูมิใจไทยไปจัดตั้งร่วมกับคุณอภิสิทธิ์ไปโดนกล่าวหาว่าจัดตั้งกันในรัฐบาลค่ายทหารก็สุดแท้แล้วแต่ความคิดของคนจะจริงหรือไม่อย่างไร เพราะฉะนั้นมันเห็นทางอยู่ครับว่ามันจะเกิดความวุ่นวาย เมื่อในกอ จะมาจากการลากตั้งหรือจะมาจากการโหวตในสภาก็ตามแม้จะมาถูกต้องเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่มันก็จะมีคนภายนอกมองว่าเอ๊ะคุณไปฮั้วกันหรือเปล่า ผู้แทนที่เคยยกมือให้สมมติว่ายกมือให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีในนามพรรคเพื่อไทย วันดีคืนดีมีปัญหาวุ่นวายผมโดนเพิกถอนสิทธิ์หรือผมโดนอะไรอย่างที่คุณยิ่งลักษณ์โดน แล้วมีคนโหวตใหม่เอาในกอจากคนนอกเข้ามาซึ่งไม่ใช่คนของพรรคเพื่อไทยเลย ไม่ใช่คนที่เคยหาเสียงใน กับพี่น้องประชาชนเลยเข้ามาผมถามว่าประชาชนจะรับได้ไหม มันก็วนกลับไปที่เดิมอีกเหมือนเดิม
อืมค่ะ
นี่แหละฮะคือปัญหา
มันก็เหมือนคล้ายๆกับเป็นวงจรอุบาทที่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประเทศเรามีการฉีกรัฐธรรมนูญรัฐประหารล้มพรรคการเมืองของประชาชนมันก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้มันก็เหมือนไม่มีจุดจบเลย
คือคน ไม่ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะบางทีมันเหมือนกับว่า ไม่เข็ดอ่ะ
อืม
อาจจะเป็นไม่เข็ดเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เข็ดอะไร หรือคนที่โดนเรื่องเหล่านี้เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรประเทศเศรษฐกิจบรรลัยการเมืองจะวุ่นวายก็ฉันก็ยังมีสตางค์อยู่เหมือนเดิม ฉันก็ยังกินกาแฟถ้วยละ 1,500 อยู่ กินไวน์ขวดละ 200,000 นั่นทำไมอ่ะเขาก็อาจจะคิดแบบนั้นนะแต่ประชาชนตาดำๆชาวบ้านรากหญ้าเนี่ยวันนี้ท่านไปถามเลยครับ
อืม ค่ะ ใช่
คนที่เคยเป่านกหวีดหลายคนก็มาแสดงตัวตนชัดเจนแล้วบอกว่าขอโทษขอโพย ไม่ได้เลยดูสื่อมากเชื่อเหลือเกินว่าอย่างนี้อย่างนี้ออกไปขับไล่รัฐบาลสุดท้ายปีกว่าก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะ
ค่ะ ก็ยังไม่เราก็ยังไม่เดินกันไปไม่ถึงไหนแถมเศรษฐกิจก็พูดตรงๆว่ามันก็ค่อนข้างจะเริ่มฝืดเคืองตกต่ำลงการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจปีที่แล้วไม่ถึง1%ปีนี้ก็ ความหวังที่ตั้งไว้ก็คิดว่าไม่น่าจะถึง
คือ
3% ถูกไหมคะ
บางทีเนี่ยคุณจิ๊บเราพูดก็หาว่าเราไปใส่ร้ายทางฝ่ายการเมืองเขา
ค่ะ
แต่ถ้าพูดตรงไปตรงมาเนี่ยผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่อยู่ ในกรุงเทพก็ดีหรือในต่างจังหวัดเนี่ยท่านทำมาค้าขายเนี่ยไม่ได้กินเงินเดือนแบบข้าราชการที่มีรายจ่ายประจำมีรายรับประจำเนี่ยนะท่านลองนึกภาพตัวเองว่าท่านเนี่ยเงินในกระเป๋าท่านเนี่ยมากหรือน้อยขึ้นมากหรือน้อยลง แล้วสองเนี่ยการหากินมันฝืดเคืองหรือไม่อันนี้สัมผัสได้ด้วยตัวตนนะ
ค่ะ
ตัวตนที่สองที่สัมผัสได้ก็คือสถิติและยอดต่างๆสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยซึ่งก็ผะอืดผะอมที่จะมาแถลงข่าวแต่ว่าแถลงทุกเดือนครั้นเดือนนี้จะไม่แถลงก็จะใช่ที่อยู่
ค่ะ
มันก็เห็นตัวเลขชัดเจนครับว่าการส่งออกก็ดี
ใช
ซึ่งแน่นอ่นครับประเทศไทยเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่เป็นนิกส์ ก็ต้องส่งออกสินค้าไปมันก็ลดลง อ่ะพูดแบบพวกเดียวกันก็บอกโอ้ก็ตลาดโลกมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ตลาดโลกจะเป็นยังไงจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้มันอยู่ที่วิธีการคิดและบริหารของประเทศนั้นๆผมถามว่าร้านค้าเนี่ยบางร้านเนี่ยทำไมเขาไม่จนตามภาวะเศรษฐกิจ
ใช่ใช่ค่ะ อืม
ก็เพราะเขามีความแตกต่างของนโยบายหรือว่าการทำธุรกิจของร้านนั้นๆ ประเทศไทยทำไมต้องเป็นร้านที่พึ่งพาโลกด้วยล่ะครับ เมื่อการท่องเที่ยวคุณดีภาคใต้คุณยอดเยี่ยมมีเกาะมีภูเขามีชาวดอยมีสารพัดจะมีคุณก็ชูเรื่องนี้สิครับ คนมีสตางค์เขาก็อยากมาเที่ยวคุณก็สร้างประเทศได้คุณบอกว่าประเทศคุณเป็นอุตสาหกรรมคุณก็ทำอุตสาหกรรมเป็นแบบไหนอ่ะเอาให้มันชัดเจนไป แต่ดัชนีที่เห็นชัดเจนนะครับมกราที่ผ่านมายอดขายรถยนต์ตลาดรวมเนี่ย เราเคยฝันว่าจะเป็น Detroit of Asia เนี่ยท่านผู้ชมครับปรากฏว่าลดลงเกือบ 30%
โอ้ฝันสลายเลยคราวนี้
30% ก็คือยอดขายรถยนต์ 100,000 คันหายไป
ค่ะ
30,000 ถ้าขาย 500,000 คันก็ขายหายไปแสนกว่า แสนกว่า1คันคิดไปคันละล้านก็ 150,000 ล้านอาหารขึ้นก็ 70,000 กว่าล้านบาท รถคันละ 400,000 บางล้านบางก็หารถัวเฉลี่ยกัน แต่มันไม่ใช่แค่ยอดขายรถยนต์ครับมันหมายถึงคนที่อยู่เบื้องหลัง คนไม่มีอารมณ์จะทำธุรกิจเศรษฐกิจไม่ดีผมถามคุณจิ๊บล้างรถเดือนละ2 ครั้ง ก็ล้างเองลงมือ ที่บ้าน <laughs> ไม่ไปคาแคร์ถูกไหมฮะเคยจะขับรถไปที่โน่นที่นี่ก็ไม่เอาแล้วล่ะเปลืองน้ำมันอยู่บ้านดีกว่าทนร้อนหน่อยเปิดพัดลมเป่าตัวเองก็ทนหน่อย
ค่ะ
นะฮะจะพาลูกไปกินข้าวจะพาภรรยาจะชวนแฟนไปทานอาหารก็คิดมากหน่อยเฮ้ยไม่แน่เดือนหน้าเดี๋ยวมันจะมีเลย์ออฟหรือเปล่าเงินเดือนมันก็ไม่ค่อยขึ้นมาผะอืดผะอมกันมา เนี่ยมันคือดัชนีอารมณ์ของประชาชนนะครับมันทำให้เห็นได้เลยครับว่าเศรษฐกิจจะเป็นตัวชี้วัดประเทศไทยว่านับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะ เดือนนี้จะมีงานมอเตอร์โชว์
ค่ะ
สิ้นเดือนนี้ที่เมืองทองธานีงานมอเตอร์โชว์ของดร.ปาจินเอี่ยมลำเนาเนี่ย มันจะเป็นดัชนีชี้วัดได้อีกอย่างนึงครับว่า คนไปซื้อรถ มากน้อยขนาดไหนและประเภทใดที่คนซื้อ
อืมค่ะ
สมมุติว่าคนซื้อรถระดับ5ล้านบาทบอกว่าขายดีอันนี้ไม่แปลกนะครับ
อืม ค่ะ
ในภาวะที่บ้านเมืองบรรลัยงี่เง่าเต่าตุนแบบนี้เนี่ยคนรวยมักจะหาอารมณ์ผ่อนคลายด้วยการซื้อรถแพง
ค่ะ
คุณจะสังเกตได้ว่า ปีนี้บิ๊กไบค์ขายดีมากไอ้มอเตอร์ไซค์บึ้ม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 นะคันละ500,000ถึง1.5 ล้านขายดี แต่ไอ้แมงวีแมงวันไอ้พวกคันละ20,000ขนาดแปะป้ายบอกดาวฟรีมันยังไม่มีคนไปซื้อเลย ก็หมายความว่าคนรวยก็รวยไม่เดือดร้อน เครียดไม่รู้จะทำอะไรปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีว่าไม่อยากทำก็อยู่เฉยๆดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์ขี่เล่นออกทริปดีกว่า ซื้อรถแพงๆดีกว่านี่คือดัชนีความจริงนะท่านผู้ชมครับที่เกิดขึ้นกับโลกใบนี้และประเทศนี้นะ คุณไปเดินดูเลยครับร้านไฮโซต่างๆคนนั่งแน่นเหมือนเดิมฮะ ผมเคยไปเดินแถวเลียบทางด่วนมีร้านขายไวน์ คนมันก็นั่งกินไวน์ขวดละ 5,000 หมื่นก็ปกติเนาะ แต่พอไปร้านขายก๋วยเตี๋ยวไปถามทีไรป้าบ่นตลอดโอ้ขายยากลูกเอ้ยช่วงนี้คนไม่กินเลยแต่ก่อนมานะสั่งน้ำแข็งเปล่าป้ายังได้บาทนึงเดี๋ยวนี้ถามว่ามีน้ำเปล่ากินฟรีไหม อ่ะ
คือ
เนี่ย
ก็ต้องยอมรับค่ะ
แต่ก่อนถามว่าเอาแบบพิเศษมาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กลูกชิ้นพิเศษป้าเดี๋ยวนี้ป้าเอาธรรมดา เนี่ยฮะ
ก็ต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจมันก็ในระดับรากหญ้าหรือว่าคนชั้นกลางคนทำงานเนี่ยก็เริ่มมีการฝืดเคืองขึ้นจริงๆจากเสียง
ครับ
บ่นของพี่น้องประชาชนในเขตของพี่จิรายุเองใช่ไหมคะ
คือผมว่า ถ้าผมพูดไปเนี่ยคนก็บอกว่าคุณเอาจินตนาการหรือความรู้สึกตัวเองไปวัด อย่างที่ผมบอกครับ1คุณล้วงกระเป๋าดูกระเป๋าของตัวเอง2คุณดูสถานะอาชญากรรม3คุณดูพฤติกรรมผู้บริโภค4คุณดูเรื่องของการส่งออก
ค่ะ
นะฮะอารมณ์คุณอ่อนไหวขนาดไหนถ้าคุณหงุดหงิดมากกว่าปีที่แล้วหรือปีก่อนหน้านี้แสดงว่าประเทศเริ่มมีปัญหาเช่นลูกจะเปิดเทอมอีกแล้วอยากให้ลูกไม่อยากให้ลูกปิดเทอมนะนี่มีนาจะเมษาเดี๋ยวลูกปิดเทอมเพราะเมษาเมื่อไหร่มันต้องคิดถึงพฤษภาที่ลูกจะเปิดเทอมอีกแล้ว เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยครับว่าวันนี้เนี่ยท่านนายกประยุทธ์ครับ ท่านช่วยเรื่องเศรษฐกิจหน่อย
ใช่
นะครับ อะไรที่เป็นคำเยินยอของคนรอบตัวท่านท่านก็ฟังไว้ท่านก็มีความสุขก็ว่ากันไปแต่อะไรที่เป็นคำแนะนำจากฝ่ายอื่นๆผมว่าถ้าเกิดท่านทำได้ก็ทำนะ ตอนนี้เนี่ยที่ผมไม่เห็นเลยนะครับก็คือนโยบายการขับเคลื่อน ในส่วนของการ ภาครัฐ
ค่ะ
มีข่าวบอกว่าจะทำถนนอีก 40,000 ล้าน ผมบอกได้เลยครับทำถนนนี่ตัวเลย ถ้าท่านตรวจสอบดีนะ 40,000 ล้านตัด 10% นี่ 4,000 นะ
อืม
ถ้าท่านตัด 20% จริงอย่างที่เขากล่าวหาก็ 8,000 นะ ถ้า 8,000 แล้วทำแบบโรบินฮูดปล้นคนรวยช่วยคนจนไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าไปเอาแบบสมัยก่อนปลัดคมนาคมเปิดตู้เสื้อผ้ามามีอยู่เป็นพันล้านอย่างเงี้ย ไอ้ในขนาดปลัดนะ เอาเราก็ไม่อยากคิดเยอะนะครับเพียงแต่ว่าอยากให้ท่านช่วยกรุณา ดูแลเรื่องเศรษฐกิจหน่อยนะครับผ่านมาแล้วนี่พฤษภานี่อีก2 เดือนนี่ปีนึงแล้วนะ ปฏิวัติ22พฤษภานี่มีนาเมษาพฤษภาอีกเดือนกว่านี่ปีนึงแล้วนะครับกฎอัยการศึกก็ยังไม่เลิก ท่านบอกว่าคนปกติเขาอยู่กันได้ก็ไม่ว่าท่านนะก็แล้วแต่ท่านจะดุลพินิจของท่านท่านถืออำนาจท่านก็ต้องว่าไปตามของท่านแต่ผมกำลังจะบอกท่านว่าบรรยากาศวันนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย ถ้ามันเห็นปลายทางเนี่ยนะครับ คนที่เขาทำธุรกิจคนที่เขาทำงานเนี่ยเขากลัว
ค่ะ
นักธุรกิจพูดกับผมหลายคนครับบอกว่าโอ้ถ้าร่างออกมาอย่างนี้ปีหน้าเขาคิดมาก
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดร่างนายกมาจากการ แต่งตั้งจากคนนอกได้เลือกตั้งจากนายกมาจากคนนอกได้สวมาจากการแต่งตั้งได้ ผมว่าปีหน้าเหนื่อยเขาพูดอย่างนี้นะ
เดี๋ยวต้องขออนุญาต
ครับ
พี่จิรายุห่วงทรัพย์พักสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็สถานการณ์การเมืองในเบรกหน้าสักครู่เดียวค่ะ
ใช่ครับ